สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกท่านไปย้อนวันวานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อครั้งที่จังหวัดสุรินทร์ได้จัดงานแสดงของช้างนะคะ และในงานช้างแฟร์ก็มีการออกร้านของส่วนราชการจากอำเภอต่างๆนะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือ การนำพาพวกเราไปย้อนวันวานเพื่อให้เราได้ระลึกถึงนะคะ มีการนำบ้านไม้สมัยก่อน รวมทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ซึ่งมีใช้กันอย่างแพร่หลายในสมัยก่อนนะคะ มาจัดแสดงให้พวกเราได้รับชมกันค่ะ ตามมาเลยนะคะ เราจะไปย้อนวันวานกันค่ะ และนี่ก็คือบ้านของชาวกุยในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งชาวกุยจะมีความสามารถในเรื่องของการคล้องช้างค่ะ บ้านของพวกชาวกุยนะคะ ก็จะเป็นบ้านไม้นะคะ ยกสูงนิดนึง แล้วก็จะเป็นบ้านโล่งๆนะคะ ลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ ข้างล่างที่เป็นใต้ถุนโล่งก็เพื่อไว้ใช้ในการ เลี้ยงสัตว์นะคะ โดยเฉพาะไว้สำหรับผูกช้างนะคะ ทุกคนเนาะ ก็จะมีความเรียบๆง่ายๆนะคะ และก็มีอีกหลายๆจุดนะคะ ซึ่งได้มีการนำบ้านในสมัยก่อนนะคะ มาจัดแสดงให้พวกเราได้รับชมกันนะคะ ซึ่งบ้านนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ บางพื้นที่ก็อาจจะยังคงหลงเหลืออยู่เนาะ แต่ส่วนมากนะคะ ปัจจุบันนี้บ้านไม้แบบนี้ก็แทบจะไม่มีแล้วเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านสมัยใหม่กันนะคะ บ้านของ ชาวต่างจังหวัดในสมัยก่อนเนาะ ก็จะยกพื้นขึ้นมาสูงนะคะ เพื่อว่าจะได้ใช้สอยในพื้นที่ใต้ถุนเนาะ อาจจะมีการทอผ้านะคะ หรือเป็นที่ไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหากินในสมัยนั้นเนาะ ก็จะมีทั้ง ข้อง อันนี้เขาเรียกว่าข้องนะคะ ข้องที่ใช้ในการ จับปลาเนาะ เมื่อเราจับปลาได้แล้วก็เอามาใส่ในข้อง อันนี้ก็จะเป็นครัวเนาะ ครัวในสมัยนู้นก็จะมีการแบบ ใช้เตาถ่านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นครัวโล่งๆนะคะ แล้วก็จะใช้สอยได้แบบเต็มที่ในครัวนี้เนาะ นี่ก็นำภาพ ของครัวนะคะ มาให้พวกเราได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเนี่ยค่ะ ก็อาจจะใช้ฟืนเนาะหรือใช้ ถ่าน เป็นเชื้อเพลิงนะคะ นี่ก็จะเป็นตุ่มน้ำนะคะในสมัยก่อนเนาะ แต่ละบ้านก็จะนำตุ่มน้ำมาวางไว้ที่หน้าบ้านของตนเองเนาะเพื่อให้คนที่สัญจรไปมาที่กระหายน้ำได้มาตักน้ำจากตุ่มนี้นะคะ ดื่มเนาะแก้กระหายไปได้นะคะ แต่ในสมัยปัจจุบันนี้การนำตุ่มน้ำมาวางไว้ที่หน้าบ้านก็แทบจะไม่มีแล้วเนาะก็อาจจะมีแค่เพียงบางพื้นที่นะคะ ที่ยังคง นำตุ่มน้ำมาวางไว้หน้าบ้านกันอยู่นะคะ นี่ก็เป็นเครื่องมือสื่อสารสมัยก่อนนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าตีเกราะเคาะไม้นะคะ ในสมัยก่อนเทคโนโลยียังไม่ก้าวหน้าถึงขนาดนี้เนาะก็จะมีการสื่อสารกันนะคะ ส่งสัญญาณให้ ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียกประชุมเนาะเรื่องของการมีภัยคุกคาม หรือเรื่องอะไรต่างๆที่จะส่งสัญญาณสู่กันก็จะมีการมาเคาะไม้ตีเกราะเนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับใช้ในการทำมาหากินของคนบ้านเราสมัยก่อนเนาะ ก็คือมันลักษณะคล้ายๆเป็นกระด้งแล้วก็มีวงขดอยู่เนาะ ใช้สำหรับ เลี้ยงไหมนะคะ ก็จะมีตัวไหมอยู่ตามวงทั้งหลายต่างๆเหล่านี้เนาะ แล้วก็นำไหมเนี่ยนะคะไปทอเป็นเส้นไหมนะคะ ในสมัยปัจจุบันนี้ แบบนี้นะคะเราก็แทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะค่ะ ก็อาจจะยังมีอยู่บ้างเนาะ และนี่ก็เรียกว่าไซค่ะทุกคนก็จะเป็นเครื่องมือ หากินอีกชนิดหนึ่งของชาวพื้นบ้านเราในสมัยก่อนนั่นเองนะคะ ใช้สำหรับดักสัตว์น้ำนะคะทุกคน ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ และเข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และหากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ